โอนเงินออกหนึ่งครั้งมีการเสียค่าธรรมเนียมมีเสียค่าสวิปโน่นนี่นั่นครับเขาก็จะมาชาร์จที่ลูกค้าเนาะเพราะฉะนั้นครับค่าคอมมิชชั่นก็จะถูกแบ่งเป็น3แบบครับผมไล่ให้ดูอันดับแรกคืออัตราต่อหุ้นครับอัตราต่อหุ้นแปลว่าถ้าคุณซื้อหุ้นสหรัฐ1หุ้นนะครับคุณจะต้องเสียค่าธรรมเนียม 0.08 สำหรับ InnovestX 20,000 เหรียญครับ 20,000 เหรียญค่าธรรมเนียม 0.15 ครับก็เอาไปคูณ 0.0015 นะครับก็คือ30 เหรียญ ซื้อ100หุ้นครับเสีย30เหรียญคิดเป็นเท่าไหร่ครับ30เหรียญเหรียญละ35บาทครับก็ตกประมาณ 1,000 สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel How2Fin by Coach Book ครับช่องที่จะมาตอบคำถามแล้วก็ให้เทคนิคดีๆทางการเงินในแบบที่เข้าใจง่ายๆกันนะครับเช่นเคยครับถ้าชอบช่องของผมคลิปของผมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกดกระดิ่ง How2Fin เป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปดีๆมีเนื้อหาสาระแบบนี้ต่อๆไปเลยนะฮะ โอเคและสำหรับวันนี้ครับเราก็อยู่กันในหัวข้อที่ว่า เริ่มต้นลงทุนหุ้นสหรัฐยังไงมีค่าธรรมเนียมโบรกเกอร์เจ้าไหนเท่าไรบ้าง สำหรับในโลกทุกวันนี้ครับทุกคนเราสามารถลงทุนได้ทั่วโลกได้ง่ายๆขึ้นเนาะมีโบรกเกอร์มีนายหน้าต่างๆที่คอยเอาเงินของเราไปลงทุนให้นะครับจะเปิดกว้างมากกว่าสมัยก่อนนะครับที่ต้องลงทุนเป็นปริมาณเยอะๆใช่ไหมถึงจะคุ้มกับค่าคอมค่าเทรดค่าแลกเงินนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยซึ่ง พอสังเกตดูครับเราเล่นหุ้นไทยกันอยู่แล้วเนาะเล่นไปเล่นมารู้สึกว่าหุ้นไทยมันก็มีบางตัวล้มหายตายจากไปบ้างล่มสลายไปบ้างนะครับตามงบการเงินไม่เจอโน่นนี่นั่นไม่พูดถึงตัวเหล่านั้นนะครับเราก็เลยรู้สึกว่าอยากได้หุ้นที่มันเติบโตดีหน่อยแข็งแกร่งหน่อยเช่นหุ้นในสหรัฐอเมริกา คุณอยากเป็นเจ้าของ Apple นะครับโทรศัพท์มือถือเนาะMicrosoft Google นะครับ Tesla รถยนต์ไฟฟ้าแบบนี้ ซื้อหุ้นพวกเขาถือไว้นะครับน่าจะมีกำไรในอนาคตระยะยาวหรือเปล่าครับถ้าอยากได้หุ้นแบบนี้ครับเข้ามาในพอร์ตเราก็ต้องเริ่มเปรียบเทียบครับว่าจะเปิดพอร์ตกับเจ้าไหนดีค่าธรรมเนียมเท่าไหร่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับไหมนะงั้นเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยครับ โอเคครับเราอยู่กันที่หน้านี้ครับค่าธรรมเนียมในการลงทุนตลาดหุ้นสหรัฐเนาะก็ ขอบคุณสำหรับทาง Trader KP นะครับแล้วก็ InnovestX ที่อนุเคราะห์ข้อมูลมาให้เราคุยกันในวันนี้ สังเกตครับค่าธรรมเนียมในการลงทุนตลาดหุ้นสหรัฐครับจากเมืองไทยเนาะโบรกเกอร์เป็นคนไทยทั้งหมดเป็นธนาคารในประเทศไทยหรือนายหน้าซื้อขายหุ้นในไทยทั้งนั้นนะครับถ้าเปิดจากเมืองไทยครับแล้วไปซื้อหุ้นที่อเมริกา เราจะไม่พูดถึงว่าถ้าเราไปเปิดโบรกนอกเนาะอันนั้นก็จะมีความเสี่ยงคนละแบบนะครับต้องแลกเงินต้องอะไรเองวุ่นวายมากครับทางที่ดีครับถ้าเปิดจากไทยเนี่ยมีค่าธรรมเนียมแบบไหนกันบ้างเดี๋ยวผมพาไปไล่ดูทีละหัวข้อก่อนนะครับว่าค่าธรรมเนียมที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้มีอะไรบ้าง อันแรกครับคือค่าธรรมเนียมโอนเงินต่างประเทศครับโอนเงินออกไปต่างประเทศแปลว่า conversion rate เนาะเขาโอนเงินออกหนึ่งครั้งมีการเสียค่าธรรมเนียมมีเสียค่าสวิปโน่นนี่นั่นครับเขาก็จะมาชาร์จที่ลูกค้าหรือไม่มีก็เป็นไปได้นะครับก็คือธนาคารเป็นคนออกให้นั่นแหละ ทีนี้นอกจากค่าธรรมเนียมโอนเงินครับก็จะมีเรื่องของค่าคอมมิชชั่นค่าคอมมิชชั่นก็เป็นส่วนต่างนะครับที่เขาเป็นนายหน้าในการซื้อขายหน่วยลงทุนให้ในการซื้อขายกองทุนให้ที่ต่างประเทศเนาะเพราะฉะนั้นครับค่าคอมมิชชั่นก็จะถูกแบ่งเป็น3แบบครับผมไล่ให้ดูอันดับแรกคืออัตราต่อหุ้นครับอัตราต่อหุ้นแปลว่าถ้าคุณซื้อหุ้นสหรัฐ1หุ้นนะครับคุณจะต้องเสียค่าธรรมเนียม 0.08 สำหรับ InnovestX อันนี้เป็นวิธีดูนะครับ InnovestX ก็เป็นเจ้าของ SCB เก่านะครับเปลี่ยนชื่อมาเป็น InnovestX เพื่อให้ทันสมัยมากขึ้น เนาะ 0.08 ครับของ หุ้นนะครับอัตราคงที่ต่อหุ้นนะครับนับจำนวนหุ้นไม่ได้นับจำนวนเงินก็ถือว่าไม่เยอะเนาะถ้าจำนวนหุ้นมูลค่าซื้อขายครับอันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ของจำนวนเงินครับค่าคอมมิชชั่นขั้นต่ำครับขั้นต่ำแปลว่าไม่ว่าจะเป็นจำนวนหุ้นหรือจำนวนเงินครับมีขั้นต่ำกำหนดไว้ถ้าเทรดน้อยกว่าขั้นต่ำครับคุณจะเสียค่าคอมที่ขั้นต่ำ แต่ถ้าเทรดมากกว่านี้ครับคุณก็จะเสียตามอัตรามูลค่าซื้อขายหรืออัตราคงที่ แล้วแต่เจ้านะครับมีบางเจ้าเก็บทั้งสองอย่างเลย แล้วก็มีขั้นสูงขั้นต่ำมาให้ นะครับอันนี้ก็ต้องลองเปรียบเทียบจากภาพนี้กันดูครับซึ่ง โดยคำแนะนำครับมองผ่านๆแบบนี้ผมเห็นอันนึงครับที่น่าสนใจ ก็คือ สังเกตครับพวกนี้ข้างล่างมีค่าธรรมเนียมในการ โอนเงินหมดเลยเนาะโอ้โหครั้งละ500ต่อครั้งนะครับ500 600 700 800 1,000 1,500นะครับ เทรดครั้งหนึ่งโอนเงินครั้งหนึ่งเนาะก็เสียค่าธรรมเนียมขากลับโดนอีก นะครับโดนทั้งไปทั้งกลับ ทีนี้ ในฝั่งของ กลุ่มที่ไม่มีค่าธรรมเนียมโอนเงินต่างประเทศครับก็จะมีตั้งแต่อัตราคงที่ต่อหุ้นแล้วก็มีมูลค่าซื้อขายสังเกตครับถ้าเก็บเป็นมูลค่าซื้อขาย แล้วไม่มีขั้นต่ำครับมีอยู่น่าจะเป็นเจ้าเดียวเลย ก็คือเจ้านี้ครับดามจาก KKP เนาะเกียรตินาคินภัทรนะครับก็ดามตัวนี้ที่สามารถเทรดหุ้นอเมริกาได้โดยไม่มีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำครับเขาให้เข้าถึงรายย่อยได้ง่าย ซื้อขายที่ 0.15 ครับ อันนี้คือคอมมิชชั่นครับ แถมรายการแรกของเดือนครับ ไม่คิดค่าธรรมเนียมด้วยอันนี้ถือว่า outstanding มากๆนะครับ เหมาะสำหรับรายย่อยที่ รู้สึกเรื่องของค่าธรรมเนียมเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของบทความเรื่องของ soft dollar ต่างๆนะครับ แต่กังวลเรื่องของค่าธรรมเนียมเทรดหุ้นแล้วอยากให้ค่าธรรมเนียมถูกที่สุดนะครับ เจ้านี้ผมเชื่อว่าอยู่ใน range นะครับสำหรับในวันปัจจุบันเนาะวันที่เราคุยกันเนี่ยอย่างในคลิปนะครับ 0.15 ในที่นี้คำนวณยังไงครับ สมมุติว่าถ้าเราซื้อหุ้นApple เนาะหุ้น Apple อยู่ที่ประมาณ 200 เหรียญ100 170 180นะครับ ผมตีกลมๆเป็น200เนาะ200 เหรียญนะครับ เราจะซื้อ100หุ้นใช่ไหมแล้วก็200คูณ100หุ้นนะครับ ปึ๊บเท่ากับว่า 20,000 เหรียญครับ 20,000 เหรียญค่าธรรมเนียม 0.15 ครับ ก็เอาไปคูณ 0.0015 นะครับ ก็คือ 30 เหรียญ ซื้อ100หุ้นครับ เสีย 30 เหรียญคิดเป็นเท่าไหร่ครับ 30 เหรียญเหรียญละ 35 บาทครับ ก็ตกประมาณ 1,100 ทีนี้ถ้าเป็น SCB บ้างครับ InnovestX นะครับ เรามา fix กันที่อัตราคงที่ต่อหุ้นบ้าง 0.08 เนาะสมมติว่าซื้อ100หุ้นเหมือนกันนะครับ ผมก็เอา100หุ้นใช่ไหมคูณ 0.08 นะครับ เท่ากับว่าเสียค่าคอม 8 เหรียญครับ8 เหรียญเท่านั้นใช่ไหมครับเอ้ยดูน่าสนใจกว่าหรือเปล่า ถ้าคุณซื้อ Apple 100 หุ้นเนาะคือ8เหรียญคูณ 35 ครับ ก็ตกอยู่ประมาณ 280 บาทเท่านั้นเองไม่ถึง 1,000 อันนี้เนาะเป็นวิธีคำนวณนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบให้ดูเลย ทีนี้เขาบอกว่ามีค่าคอมมิชชั่นขั้นต่ำ ครับ เท่ากับว่าถ้าเราซื้อ Apple 50 หุ้นครับ ผมยกตัวอย่างเนาะ50 หุ้นคูณ 0.08 ครับ คุณจะเสีย 4 เหรียญค่าคอมของ InnovestX นะครับ ปรากฏว่า 4 เหรียญในที่นี้ครับ ไม่ได้เสีย 4 เหรียญ เพราะว่ามันต่ำกว่าค่าคอมมิชชั่นขั้นต่ำครับ เขาก็จะเก็บคูณ 4.99 ครับ ก็คือ 5 เหรียญนั่นเองนะครับ 4.99 คูณ 35 ครับ เท่ากับว่า 175 บาทโดยประมาณที่จะต้องจ่ายแน่นอน ถ้าเทรดน้อยกว่านี้ ทีนี้ถ้าในฝั่งของดามครับ บอกว่าคุณจะซื้อ Apple 10 หุ้นครับ 10 หุ้นเกิดอะไรขึ้นครับ คูณมูลค่า Apple ครับ 200 ฮะ ก็ 2,000 ครับ 2,000 เอาไปคูณกับค่าคอมมิชชั่นที่เป็นมูลค่าซื้อขายจุด0015 ครับ เท่ากับจะเสียค่าคอมมิชชั่นแค่ 3 เหรียญ แปลว่าถ้าซื้อน้อยครับ ดามจะได้เปรียบตรงนี้ก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำนะครับ ซื้อน้อยเสียน้อยซื้อมากเสียมากขึ้นครับ ถ้าเป็นรายใหญ่เนาะก็อาจจะแนะนำไปที่พวกอัตราต่อหุ้นมากกว่า เพราะว่าหุ้นในสหรัฐอเมริกาครับส่วนใหญ่มีมูลค่าที่ค่อนข้างแพงนะครับ การคิดเป็นอัตราคงที่ต่อหุ้นนะครับ จะทำให้เสียค่าคอมมิชชั่นน้อยกว่าคิดตามมูลค่าซื้อขายได้เช่นกัน นะครับ เป็นบางกรณีเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ถ้าดูเจ้าอื่นๆประกอบไปด้วยครับ อย่างเช่นคุณอยากได้ บทความบทวิเคราะห์หุ้นต่างประเทศด้วยนะครับดามอาจจะ ไม่ได้ให้บทวิเคราะห์ที่ลึกมากเพียงพอนะครับมีเจ้าประจำอยู่แล้วมีโบรกเกอร์ในใจครับเช่นของหลักทรัพย์บัวหลวง ก็เจ้านี้บทวิเคราะห์เข้มครับมาบอกมาเลยยอมเสีย convert ครั้งละพันนะครับ 0.08 ก็ถือว่าไม่แพงเนาะไม่แพงเนาะก็พอๆกับ InnovestX ครับแล้วก็ นี่ครับขั้นต่ำแค่10 US ดอลลาร์ แปลว่าต้องซื้อเท่าไหร่ครับจุดคุ้มทุนเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูเนาะ ผมก็จะเอาขั้นต่ำครับ10เหรียญหารด้วย 0.08 ใช่ไหมเพราะว่าคิดเป็นต่อหุ้นเนาะหุ้นละ 0.08 ที่เป็นค่าคอมมิชชั่นครับเท่ากับว่าต้องซื้อประมาณ125หุ้นครับเป็นขั้นต่ำ125หุ้นเป็นขั้นต่ำเพื่อให้ไม่เสียค่าธรรมเนียมขั้นต่ำสูงเกินไป โอเคเนาะทีนี้125หุ้นครับมันคิดยังไงสมมุติว่าเป็น Apple เหมือนเดิมนะครับหุ้นละ200เหรียญ ปุ๊บคูณ200เข้าไปครับเท่ากับว่าคุณต้องซื้อ 25,000 เหรียญเพื่อให้ค่าคอมมิชชั่น cover ค่าคอมขั้นต่ำ ตัวนี้เนาะค่าคอมขั้นต่ำครับแล้วยังไงต่อครับ 25,000 เหรียญคิดเป็นเงินบาทครับเราก็คูณ35ไปเท่ากับว่าคุณต้องซื้อประมาณ 875,000 บาทถึงจะคุ้มค่า คอมมิชชั่นขั้นต่ำนะครับแต่พอคำนวณออกมาแล้วซื้อล็อตใหญ่แบบนี้ครับกลับถูกกว่าซื้อผ่านดามที่เป็น 0.15% ทันไหมเพราะว่า 25,000 ครับ เมื่อกี้ ถ้าจะซื้อ Apple เนาะ125 หุ้นครับ 25,000 คูณ 0.0015 ครับจะเสียค่าคอม37เหรียญครับ ซึ่งแพงกว่า10เหรียญแน่นอนอันนี้ครับก็เลยเป็นเทคนิคในการคำนวณเปรียบเทียบนะครับวิธีดูค่าธรรมเนียมการลงทุนตัวนี้ก็จะมีการอัปเดต เรื่อยๆนะครับจะไม่ใช่เรทนี้ เพราะฉะนั้นต้องติดตามกันให้ดี เนาะผมให้แนวคิดวิธีการคำนวณว่าเอ๊ะเจ้าไหนเหมาะกับเราคุ้มกับเรามากที่สุด โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีคำนวณค่าคอมมิชชั่นแล้วก็ค่าคอมขั้นต่ำกับค่าคอมรายหุ้นเนาะของหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับแน่นอนครับการลงทุนก็มีความเสี่ยงครับเพราะฉะนั้นต้องศึกษาข้อมูลอย่างดีแม้กระทั่งการเปรียบเทียบค่าธรรมเนียมก็ตามครับหรือใครอยากที่จะเลี่ยงค่าธรรมเนียมเหล่านี้เนาะยกภาระไปให้กับกองทุนรวมนะครับก็สามารถซื้อกองทุนหุ้นครับที่เป็นหุ้นสหรัฐอเมริกาหรือกองทุนหุ้นในแนวที่เราชอบนะครับเราให้ผู้จัดการกองทุนบริหารพอร์ตให้ครับไม่ต้องมีความเสี่ยงในการซื้อหุ้นเองเป็นจำนวนมากๆเพื่อให้ประหยัดค่าคอมมิชชั่นแบบนี้เช่นกันโอเคครับถ้ามีคำถามหรือว่าอยากให้คลิปต่อไปผมมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับลองพิมพ์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับวันนี้ฮะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ